สวัสดีครับผมอาร์มพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ครับกลับมาเจอกันเช่นเคยกับรายการ Blood Coach ตอบทุกคำถามเรื่องการบริจาคเลือดกันนะครับเชื่อว่าคุณแม่ทั้งหลายรวมถึงว่าที่คุณแม่หลายๆคนครับที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเราตั้งครรภ์อยู่เราจะสามารถบริจาคโลหิตได้หรือไม่คำถามนี้มีคำตอบมาฝากกันครับซึ่งจะตอบโดยคุณหมอคามิน วงศ์กิจพัฒนาครับแพทย์ประจำศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับสวัสดีครับหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอครับเชื่อว่าสาวๆหลายคนว่าที่คุณแม่
ครับ
มีน้องอยู่ในพุงก็ต้องอยากแบบ มาบริจาคเลือดเหมือนกับเป็นการทำบุญให้ลูกแข็งแรง ควรไหมครับที่จะมาบริจาคโลหิตขณะที่ตั้งครรภ์
อันนี้นะครับก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเลือดเนี่ยครับมีความสำคัญต่อการตั้งครรภ์ของตัวคุณแม่มากนะครับ เนื่องจากเลือดเนี่ยครับเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ทำให้สารอาหารจากคุณแม่เนี่ยครับส่งต่อไปให้ลูกได้ นะครับตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วนะครับคลอดออกมาก็เหมือนกันนะครับการให้น้ำนมบุตรเนี่ยก็เหมือนกันเลยเพราะว่า
อืม
เลือดเนี่ยก็คือส่งผลต่อคุณภาพของน้ำนมเหมือนกัน
ครับ
นะครับทั้งหมดแล้วครับถ้าเรามาบริจาคเลือดขณะตั้งครรภ์เนี่ยครับจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าการเสียเลือดนะครับทั้งจากการบริจาคเลือดเองหรือว่าเสียเลือดทางอื่นๆนะครับทำให้ปริมาณเลือดในตัวของคุณแม่เนี่ยลดลง
อืม ครับ
นะครับซึ่งอาจมีผลต่อคุณภาพของตัวสารอาหารที่จะส่งให้ลูกในครรภ์ได้
ครับ
นะครับอันที่2คือส่งผลต่อการเจริญเติบโตของตัวทารกในครรภ์ด้วย
อืม
นะครับซึ่ง มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าทำให้คุณแม่เนี่ยเสียเลือดออกมาในขณะตั้งครรภ์นะครับ
ครับผมคือต้องเข้าใจกันใหม่ก่อน
ใช่ครับผม
ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในขณะที่เรากำลังตั้งครรภ์ก็คือลูกในครรภ์
ก็คือลูกใช่ครับ
ผมจำได้ว่าคราวก่อนเจอคุณหมอคามินเนี่ยคุณหมอบอกเอาไว้ว่าสำหรับคนที่ เพิ่งมีเพศสัมพันธ์กันไปและมีการวางแผนในการที่จะมีบุตร การมาบริจาคโลหิตนั้นก็ควรจะเลี่ยงด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับผม
ทำไมคุณหมอ
การเสียเลือดเนี่ยมีผลต่อการทำให้มีการตั้งครรภ์ได้นะครับการเสียเลือดก็คือส่งผลหนึ่งก็คือทำให้ตั้งครรภ์ยากขึ้น
อา
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าตั้งครรภ์แล้วหรือครรภ์ยังอ่อนๆอยู่ครับสามารถทำให้แท้งได้เหมือนกัน
อ๋อ โอ้
นะครับซึ่งไม่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่มีแผนที่จะตั้งครรภ์ถ้าขนาดตั้งครรภ์อยู่ครับไม่แนะนำเลยครับผม
ครับ ไม่แนะนำเลยนะ
ต้องตั้งครรภ์ให้เรียบร้อยก่อนคลอดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เว้นระยะหลังคลอดนิดนึงนะครับเพราะว่าการคลอดมีการเสียเลือดเนาะแล้วก็ตัวคุณผู้หญิงเองจะต้องมีการปรับฮอร์โมนจากฮอร์โมนระหว่างตั้งครรภ์เป็นฮอร์โมนปกติที่ไม่ตั้งครรภ์นะครับก็เลยควรจะมีระยะเว้นช่วงระหว่างคลอดไปแล้วเนี่ยสัก6เดือนถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ยยังให้นมบุตรต่อซึ่งเลือดก็มีผล
อา ครับ ครับ
มีความสำคัญในการสร้างน้ำนมของคุณแม่ครับ
ครับ
ถ้ายังมีการให้นมบุตรต่อทางเราเนี่ยก็จริงๆก็ไม่แนะนำจนกว่าลูกจะหย่านมไปแล้วนะครับหรือว่าเลิกให้นมลูกแล้วนะครับ
อืม ครับ
เราค่อยกลับมาบริจาคเลือดกับทางเราจะดีกว่านะครับ
ซึ่งหมายความว่าอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเฉพาะเจาะจงได้ว่า 6 เดือน8เดือน
ใช่ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณแม่เองเนี่ยแหละเราเลือกวิธีการเลี้ยงลูกแบบไหน
ใช่ครับผมก็
ให้นมต่อเนื่องถึง1ปีหรือบางคนคลอดปุ๊บเป็นนมผงต่อเนื่องเลยอันนี้ก็ต้องดูกันเคส by เคส
ต้องดูเป็นเคส by เคสแต่อย่างขั้นต่ำเนี่ยก็คืออยู่ที่6เดือนนะครับ
ก็คือให้ร่างกายปรับสภาพให้พร้อม
ใช่ครับผม
ก่อนจะบริจาคเลือดที่ดีให้กับบุคคลอื่นกันด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้บอกไว้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเพศใดวัยใดก็ตามถ้าคุณมีร่างกายที่แข็งแรงและยังไม่ได้มีภาวะเช่นการตั้งครรภ์การเตรียมตัวมีบุตรหรือกำลังให้นมบุตรอยู่มีโอกาสอย่าลืมมาบริจาคเลือดกัน
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณหมอคามินนะครับขอบคุณครับแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณหมอครับเราต้องลากันแล้ว
ครับ ครับ
พบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการ Blood Coach ตอบทุกคำถามเรื่องการบริจาคเลือดวันนี้สวัสดีครับ